นี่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 
สองนะ ได้มาหมด
ฮะ
ได้มาหมดสองคน
สิบสองสิบสาม
เมื่อวานไปกินข้าวกับคุณเวทในปัง
เหรอ
อยู่ในเฟซบุ๊ก
ทั้งสองคนเลยเหรอทั้งสุเมธเหรอใช่เหรอหรือหรือปังคนเดียว
กับปัง ปังคนเดียวปังมากินข้าวกับผู้ว่า
อ๋อ
อ๋อ
ผมก็กินข้าวกับผู้ว่า
ไปคุยเหมือนพี่ผม
ข้าวไปกินข้าว
กินข้าวเลย
ก็เรากินข้าวกับผู้ว่าบ่อย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในเฟซเดี๋ยวไปไลฟ์ใช่ไหมต้องไปไลฟ์ไอ้ต้องไป
ใช่พี่เจ๋งด้วยพี่เจ๋ง เจ๋ง
ใครนะ
หมอกายภาพ
อ๋อยี่ ยี่ยี่เจนยี่เจนยี่เจนใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
ผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ไม่นี้ไม่ไม่รู้จักรู้จักแต่หมอสุรัตน์
แล้วแกรู้จัก <laughs> พอพอเลย
<laughs>
แล้วรู้จัก
นี่
อ๋อ
คือโมรู้จักหมอสุรัตน์แต่หมอสุรัตน์ไม่รู้จักปา
เอ๊ะแล้วแล้วเมื่อวานนี้คุณมีมีแกภาพ
อ่าเราไปกินตอนค่ำ กินค่ำ ที่ไหน
แล้วแม่
รู้จัก เขารู้จักนานแล้ว
แล้วแกรู้จักทำไมแกไปคนนั้นได้อ่ะ
แกก็รู้จักกับผู้ว่าอยู่
ฮะ
แกก็รู้จักกับผู้ว่า
รู้จักเพราะว่า
แกเคยไปกินข้าวในตัวนึงอยู่
อ๋อหมายถึงว่าแกไปกินเหล้ากับผู้ว่า
เออ
แล้วในโอกาสอะไร
บ่อยๆอยากกินนี้
เออหมายถึงว่ากับคุณนายอย่างนี้เหรอ
เออคุณนายผู้ว่าคุณนายวิทย์
รู้จักกันเลยเหรอ
เออเราก็รู้จัก
คุณนายคุณนายเป็นคนที่ไหน
ไม่ไม่ได้ถาม ว่าเป็นที่ไหน
ได้
เออ เขาไม่ใช้แล้วมันประชาธิปทองแล้วจากนั้นต่อไป
สองละ
น้ำ
ไม่รู้หนังหนังนี้ก็หนังลงก็
ไม่จ่ายมัน ผม
หนังมอกกัน
ไม่รู้นี่นะมันก็
เอา เพียงมาฝั่งนี้หมอนน้ำ ลงมาด้วยนะอีกนะ ลงมาด้วยล่ะ อย่าลืมนะ รอรอ
เตะยืนหน้าก็ไม่ยืนเตะเลี้ยงเขาก็ยืนหน้าที่ยืนหน้า
เออมัน
ตีมันตี
เออ
ตายตรง เรื่องแบบเล่นเล่นกูมันจะเรื่อยเดียวนั้น
อยากสมัครคนเดียวแล้วแล้ว ลุกโดมมันจะทำกันไม่ไม่มือลงไม่ยกโดมตัวเองก็เกิดก็ไม่ได้นะ
แล้วดูต๊อกตาย นี่เธอก็ยืนหน้าเอ๊ะนะลงมันเหมือนไปได้ทีนี้ก็ตบ อีเฟนนี่ก็ยืนอยู่ไปออกไปจากงานไม่เกี่ย
ฝั่งนู้นก็เล่นยกมาไม่ทุกเปล่า
กูว่ากูเล่นให้เร็วไปก็เผื่อลายประโยชน์แต่ก็ยืนออกยืนเสนอหน้าสายภาพเอง ยืนหลบเท้าหน้า ยืนเสนอหน้ามันใจซึ่งผมมันใจจะตบได้ลูกเดียวบอกว่าลูกเดียวต้องลูกกลับมาแต่นะมา
มั่นใจ
ตบลงเปี้ยงพอเปี้ยงตึ้งแหล่ลูกเอ้าทำไมนี่ไม่ออกมาแล้วเก่ง กูยืนกันได้ผลร่วงไปแล้วกูกูให้ตัวเวลาคือลาว ว่าดูกูบอกวิ่งวิ่งวิ่งมาหัวตูแต่หัวตูนี่ตรงผมตรงพลิก
เออ
พวกกูไม่รู้เล่นดู ถึงบอกว่ายืนหน้าที่แต่ยืนหน้าที่เดี๋ยวผมส่งให้ยืนหน้าดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ทำ กล้าเล่นไม่ได้มาเล่นเลย ตอนมันอยู่นู่นนะ
เออ
เก่งนิดอย่างนาเลยเบียร์บอลเบียร์ลอยเลย
เออ นึกจะเล่นดีเลยเล่นเล่นดีด้วยเลยลูกแล้วเล่นเล่นกับนึกเล่นดีด้วย
ไม่ต้องเลขกันถึงไง มันต้องเลขกูกันก็เล่นทางไหนผิดทางไหนไม่ใช่ว่า
วัน
เล่น มันหน้ามันโลกเอง มันได้แล้วมันในไหนต้องมันเล่นได้เลย
อีกอย่าลืมโยนให้ด้วย เดี๋ยวนี้
มันหน้า
ใช่นี่อยากไปกัน
ยืนสายฟ้า ยืนสายฟ้า คือตบเลยไม่หลักได้ดู
แล้วเธอต้องหลุดลงมาก็ใส่ใส่ต้องบทเล่นแบบนี้เล่นเงโดนโดงไม่โดนคือ ดีนั่งอยู่กับเพื่อน
มันไม่ต้องโดนโด่งเลยเพราะว่าคนยืนดักหน้าอยู่เขาก็ต้องเอาของนู้นแล้วเขาก็ต้องโดนโด่งเลย
ฉันไม่โดน
เพราะว่า
อะไรอ่ะ เนี่ย
เพราะว่า
เออกับใครอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้ยืน
เออมา ใครกินกับ
มา
คนที่เกิด เออมาเลยอีกแก้มือ ค่อยๆลงเลยครับ
แล้วแต่มิกเลย